สบายดีจ้า ตำลำข่าจ้า ตำลำข่า กำลังฟัก ฟัก ฟักจ้า ตำเมี่ยงลำข่าจ้าพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้สิตำเมี่ยงลำข่าแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง มันกำลังขั้นตอนการฟัก โอ้ย ฟองเหี่ยเบิด ฟัก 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 นี่คือลำข่าเลยพี่น้องเด้อ ลำข่า ตำแซ่บเบิ่ง ก็คือเครื่องผักเครื่องเคียงเพิ่น นี่จ้ะ เครื่องเคียงมันก็ เครื่องมันก็มีอะไรนะ ลำข่า แล้วก็ใส่ตะไคร้นำ กำลังทำการซอย แล้วก็
สมุนไพร
แล้วก็เอาไปตำเมี่ยงจ้ะ เมี่ยงอีสานบ้านๆ ดีจ้าพี่น้องจ้า หน้าตาตำเมี่ยงข่าตะไคร้กับเครื่องเคียงเพิ่น เพิ่นเมี่ยง ก็จะแซ่บ จะแซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า เมี่ยงแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา แซ่บกะด้อกะเดี้ย ผู้ใดเคยกินอยู่บ่จ้า เพิ่นใส่ส่วนผสมเพิ่น เพิ่นกำลังห่อเมี่ยงอยู่ เมี่ยงหนึ่งคำ โอ้โห แซ่บบ่ สุดยอด ฟังแต่เสียงยำแล้วกรอบกรอบกรอบ
มาให้กันผสมเลย
เออ ใส่ซะละ เออ ปาด ไผบ้านอันนี้กินเมี่ยงสิ เอ้า สิลงหูปากอยู่ ยัดใส่ไปนี่
เฮ็ดเล่น
นึกว่าสิยัดใส่อีหลี แซ่บ ก็สิกิน ใส่นี่ ใส่ม่วงนำ มะเขือเทศนำ พี่น้องเอ้ย
กินแล้วบ่ให้รำคาญกัน บ่ต้องห่วงเลยนี่ บ่ได้อยู่ได้นอนเลยนี่ สมุนไพรชั้นดีเนาะ รับรอง คันผัวกินเมียก็ห้ามรำคาญ คันเมียกินผัวก็ห้ามรำคาญ เพราะว่าบ่ได้อยู่ได้นอนกันนี่แหละ บ่หยังนะ ท้องเสีย
ครบเครื่องพี่น้อง ใส่ปากเลยไหม นี่หมากถั่วแห่ หมากม่วง มะเขือเทศ ครบหรือยัง ข้าวเกษตรบ่กิน เมี่ยงเลยพี่น้อง ห่อเมี่ยง บ่กินหอมแดง ครบจ้า บัดนี้ รับประกัน ใส่ปากได้เลยนะจ๊ะ ใส่ปากผู้กัน ยอด แซ่บเลย เอา หมากถั่วแห่กะแก่ แต่หมากม่วง สุดยอดว่ะ อร่อยนัวแซ่บเวอร์ แซ่บอีหลีพี่น้อง ผักนางเลิศ มะเขือเทศ หมากถั่วแฮ แล้วก็เมี่ยงลงไป
ถ้าน้ำปลาร้าถ้วย
ปาดเอาอีก ปาดมะเขือเทศลงอีก
เปลือก
แซ่บ ปลาแดกตอนเด้ นี่ปลาแดกตอนอยู่ในตำเมี่ยงเลยดิ ต้องหา นี่ปลาแดกตอน ต้องใส่สิเละไปเลย ตัวสิเละไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ปากนะจ๊ะ พี่น้อง บ่าวอันนี้เพิ่นไปเอาหมากลูกโดดหมากเผ็ดดิบ
กินเผ็ดนะ
กับน้ำปลาแดกมาเติม เพิ่นกินเผ็ดพุ่นนะ เพิ่นกินเก่งเด้อ เพิ่นกินเผ็ดพุ่นนะ คำละหน่วย
โอ้ย
บ่ให้เว้า
คำหน่วยอยู่ไส น้องอีกใส่อีกเด้
เพิ่นกินคำละสองหน่วยพี่น้องพุ่นนะโอ้โห
ใส่อีก
โอ้ กินคำละสองหน่วย บ้าย้องขนาด บ้าจี้เด้อค่ะเด้อ
นี่น้องนะ น้องจับใส่อีกนี่
ปลาแดกแล้วแม่บัดนี้ บ่ล่ะ บ่าวอันนี้เผ็ดสามหน่วย สงสัยสิแล่นลงท่งค่ำให้ผู้บ่าวอัน เด้อ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง
จู
หมกเผ็ดสามหน่วย จะได้กระโดดลงน้ำให้แดงบ่ทันอ่ะ เผ็ด
บ่เผ็ด ไปไหน มากสุกบ่เผ็ด
เอาอีกดู อีกจะคำดูบ่เผ็ดฮะ
หวาน
เป็นไง ครบสูตรหรือยัง
หมดละ
เอาให้เพิ่นจะคำดู กินพี่น้องเบิ่งจะคำกันนะ
โอ้ย
ขาดอะไรคือปลาแดก โอ้
จู
ใส่หลายขนาดเค็ม ฟังเสียงย่ำ สุดยอด แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่หลายคนเผ็ด แซ่บหมด แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ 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 แซ่บครับ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน กินลาไปได้ เดี๋ยวมันสิยากกันเข้าห้องน้ำ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี บ๊ายบาย